รถคันหนึ่งเริ่มเบรกขณะมีความเร็ว 20 เมตรต่อวินาที ถ้ารถวิ่งบนถนนราบมีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานเท่ากับ 0.5 รถต้องใช้เวลาเบรกนานเท่าไรจึงจะหยุดโดยกำหนดให้ค่า g เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับ โจทย์ข้อนี้ครับถ้าเราไปวาดภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับให้ รถยนต์คันนี้นะครับ โดยเริ่มต้นมีความเร็วเป็น 20 เมตรต่อวินาทีนะครับให้ความเร็ว 20 เมตรต่อวินาทีนะครับ และรถยนต์คันนี้ครับเคลื่อนที่ไปนะครับ จากนั้น เขาเบรกครับเบรกแล้วก็ หยุดนะครับเพราะฉะนั้นตรงตำแหน่งต่อไปก็จะมีความเร็วเป็น0นะครับเป็น0นะครับตรงนี้ถ้าจะให้พื้นเป็น รูปนี้นะครับเพราะฉะนั้น จากตอนที่เริ่มต้นนะครับรถยนต์คันนี้ เคลื่อนที่ไปด้วยความเร็ว 20 แต่ตรงพื้นนะครับจะมีแรงเสียดทานเกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นเขาให้สัมประสิทธิ์ความเสียดทานมาให้เท่ากับ 0.5 นะครับเพราะฉะนั้นเราบอกได้ว่าค่ามิวจะเท่ากับ 0.5 นะฮะ ในที่นี้เขาถามว่าจะต้องใช้เวลาเบรกนานเท่าไหร่จึงจะทำให้รถหยุดนะครับซึ่ง ระยะเวลาที่เกี่ยวข้องกับโจทย์ข้อนี้จะต้องมาจากการวิเคราะห์เรื่องแรงดลนะครับจากแรงดลครับเพราะฉะนั้นแรงที่ได้ก็จะมีความสัมพันธ์กับช่วงเวลาของการเบรกด้วยนะครับถ้าเราสังเกตว่าแรงที่เกิดขึ้นในที่นี้ก็คือแรงเสียดทานนะครับรถไปข้างหน้านะครับแรงเสียดทานที่เกิดจากการเบรกบนพื้นถนนนะครับมันก็จะมีทิศทางไป ตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่นะครับซึ่งแรงเสียดทานในที่นี้แรง F พิมพ์เล็กนะครับ แรงนี้ก็จะมีความเกี่ยวข้องก็คือเป็น แรงดลนั่นเองนะครับแรงดลนะครับแรงดล เนาะ ถ้าเราต้องการหาแรงเสียดทานครับเราก็บอกได้ว่าแรง F ตัวนี้ครับแรง F ตัวนี้เนาะ จะมีค่าเท่ากับ ลบ มิว N นะครับที่เป็นลบเพราะว่ามันเป็นแรงตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่แรงต้านการเคลื่อนที่นะครับซึ่งค่า N ในที่นี้ครับ N นะครับเราสามารถหาได้จากค่าของ mg ครับซึ่งวัตถุเคลื่อนที่ตามแนวราบนะครับนั้นค่า n คือ mg นะครับ แล้วก็แทนค่า mg นี้โดยที่ มวล m ของรถเนี่ยนะครับโจทย์ไม่ได้บอกมานะฮะ เราก็แทนค่า g เป็น 10 10 คูณ m ก็จะได้เป็น 10m นะครับ10m เราติดค่า m ไว้ก่อนเพื่อที่จะไปหาคำตอบนะครับเดี๋ยวนำค่า m ไปแทนก็จะตัดหายไปในสมการนะครับ เราก็แทนค่าต่อนะครับ f ตรงนี้จะเท่ากับ มิวก็คือเป็น 0.5 ครับคูณกับ 10m ครับคูณเข้าไปเนาะ ก็จะได้ค่าเป็น f ก็จะได้เป็นลบ 5m นิวตันนะครับ ตรงนี้ขอใส่ พื้นที่กรอบอันนี้คือค่า n นะครับ n จากตรงนี้นะครับ จากแรง F ที่เราหามาได้แล้วคือลบ 5m นะครับทีนี้เราไปหาระยะเวลานะครับว่ามันจะได้ใช้เวลาเท่าไหร่ซึ่งมันจะต้องเกี่ยวข้องกับการดลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปหาการดลครับ การดล จากสมการว่าเดลต้า P จะเท่ากับ m คูณ v ลบ u นะครับจากสมการของการดลตรงนี้เราก็แทนค่าลงไปครับเพราะว่าจากที่เราเห็นในเหตุการณ์ก็คือวัตถุเนี่ยนะครับเริ่มต้นมีความเร็ว 20 เมตรต่อวินาทีแล้วก็เบรกจนหยุดนะครับนั่นคือความเร็วปลายเป็น0ถ้าเราแทนค่าเข้าไปครับตรงนี้จะได้เป็นเดลต้า P จะเท่ากับ m เรายังไม่รู้ค่านะครับแทนค่าไว้ก่อนเป็นตัวแปร v ก็คือ0ครับลบกับ u ก็คือ 20 ครับ ตั้งลบกันตรงนี้ก็จะกลายเป็นเดลต้า P เท่ากับลบ 20m แทนค่าไปนะและเราทราบแล้วว่าจากสมการของแรงดลครับจะเท่ากับเดลต้า P ส่วนเดลต้า T นะครับซึ่งเราไปหาค่าเดลต้า T ออกมาว่ามันจะใช้เวลาในการเบรกนะครับ นานเท่าไหร่จึงจะหยุดนะฮะนั่นคือเป็นค่าของเดลต้า T นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ เมื่อเราแทนค่า F เข้าไปครับ F เมื่อกี้เราหามาแล้วนะครับว่า แรงที่เกิดขึ้นคือแรงเสียดทานมันก็คือแรงดลที่เกิดขึ้นนะครับเรานำมาแทนค่าเป็นแรง F ตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นลบ 5m ครับเท่ากับเดลต้า P ก็คือลบ 20m นะครับหารด้วยเดลต้า T นะครับสังเกตว่า m นะครับกับ m นี้ตัดกันได้นะฮะแล้วก็5ลบ5กับลบ20ก็เป็น4นะครับเพราะนั้น นี่ก็คือ1เนาะ ค่าของเดลต้า t ถ้าเราย้ายขึ้นมานะครับก็จะได้ค่าเป็นเดลต้า t เท่ากับ 4 วินาทีนะครับเพราะนั้นรถใช้เวลาเบรกนะครับใช้เวลาเบรกทั้งหมด4 วินาทีนะครับ